สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรให้กินน้อนี่
น้ำพริกหมูจ้า
ขั้นตอนแรกก็เจียวกระเทียมก่อนเลยเด้อจ้ะนี่ เป็นสูตรผัดน้ำพริก หมูนะจ๊ะนี่ นานแล้วนะจะไม่ได้ทำกินจักทีนี่ วันนี้ก็จะเป็นเมนู ถ้ามีน้ำพริกก็จะเน้นเป็น เมนูผักเลยจ้ะนี่ นี่เดี๋ยวให้น้องแนนเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะกระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้ะนี่กลิ่นหอมกระเทียมเจียวขึ้นมาเลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่พริกกับหมูที่ว่าตำผสมกันนะจ๊ะเอาพริกผงธรรมดาเลยเด้อจ้ะนี่ ตำกับหมูบดหรือว่าหมูสับก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเอาแบบไหนนะจ๊ะนี่ แล้วก็ผัดให้เข้ากันกับกระเทียมที่เจียวไว้เลยเด้อจ้า
ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่ผงนัวเลยนะจ้า
อันนี้ก็ปรุงรสชาติไปพร้อมเลยนะจ๊ะเหมือน ปรุงน้ำพริกปรุงอะไรอย่างนี้เลยจ้ะนี่
น้ำปลา จ้า แล้วก็ผัดจนกว่าหมูจะสุกเลยนะจ้า
น้ำพริกก็สุกแล้วซับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่โยก็รีบพูดร้านจ้ะ
ใส่ใบมะกรูดเลยจ้า
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะจ๊ะนี่
จ้าเสร็จแล้วจ้า
มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับน้ำพริกผัดหมู สูตรบ้านพี่โยเด้อมาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะนี่ก็ได้เวลากินข้าวของพี่โยเลยเด้อจ้ะมาเด้อจ้าวันนี้มีเมนูอะไรเด้อน้อนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ น้ำพริกหมูค่ะ ผักต้มค่ะ
หมูทอดต้มยำน้ำ
หมูทอดค่ะ หมูต้มค่ะ น้ำพริกจิ้มหอยค่ะ มากินข้าวก็ดังแก่เลยจ้า
มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเนาะ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ โอ้ วันนี้ เมนูผักเด้อจ้ะนี่ กินกับน้ำพริก ผัดหมูนี่ อันนี้มะเขือพวงนะจ๊ะนี่ แถวบ้านพี่โยเรียกมะเขือละคร <laughs> มาจ้ะ มากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวด้วยกัน คนบ้านเดียวกัน บ่ต้องเกรงใจกันเด้อจ้ะนี่ น้ำพริกผัดหมูนี่ซาวเลยจ้ะ
เสียงเขียดฝนตกอีกแล้ว
รอยฝนตก เสียงเขียดร้องอยู่ด้วยจ้ะนะ น้ำพริกเผ็ดนะน้องแก้ม ตามมาเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวจะว่าไม่บอกอีกเนาะ เดินไปเอาน้ำปลามาให้ป้าไปเดี๋ยว
ปลาอยู่ก็
กระท่อมนี่แหละ มาเด้อจ้ะนี่ อันนี้พี่โยก็หิวข้าวอย่างแรง อันนี้ก็รีบทำกับข้าวตะวีตะวันเลยนะจ๊ะ ผักต้มก็มีหลายอย่างนะจ๊ะ มีหัวข่าต้ม มะเขือ มะเขือพวง แล้วก็มะเขือลื่นนะจ๊ะ ป้าแบบน้ำพริกมันจืด เดี๋ยวป้าใส่อันนี้ก่อน อันนี้น้องแก้มก็ไม่มีคนชวนคุยด้วยดอกจ้ะนี่ มีดอกแค มีมะเขือลื่น แล้วก็มีดอกกระเจียวได้ด้วยจ้ะ ผักต้ม มาจ้ะ บอกแล้วมันจะเผ็ด หนูจะใส่เยอะ หัวข่าก็น่าอร่อยด้วยจ้ะนี่ ต้มจนเปื่อยเลยจ้ะนี่ แก้มกินหมูกับน้ำพริกผัดหมูเดี๋ยวกันนี่นะ
เนื้อเดียวกันเลยค่ะ แม่ฮักที่หนูหน่อย
อะไร อร่อย นี่เหรอ
มะเขือละครนี่ก็เด็ดใส่เด็ดใส่เลยจ้ะ ไม่ได้กินเมนูผักน้ำพริกมานานนะจ๊ะนี่
อร่อยนะจ๊ะ
ดอกแค โยก็เดิน เก็บหลังจากที่เลิกงานมา ก็เดินเก็บ หาเดินเก็บผัก ได้อย่างละนิดละหน่อยก็เอามาต้มรวมกัน ไว้กินข้าวตอนเย็นนะจ๊ะ แต่ว่าดอกกระเจียวนี่ รอน้องแนนไปร้านค้า ก็เลยเห็นก็เลยซื้อมา เลยเอามาต้ม ด้วยกันเลยนะจ๊ะ ข้าวเยอะขนาดไหนกินหมดไหมนั่นน่ะ โยขอชิมหมูทอดก่อนนะจ๊ะ หมูทอดนี่ทอดไปให้น้องแก้มแก้เผ็ดโดยตรงเลยจ้ะ
กินมาทาน อร่อยไหม กินหัวไหม
ไม่ชอบ เดี๋ยวจะทำโทรศัพท์ให้แม่ยัง
พี่โยก็ไม่ได้หาผักสดเอาไว้นะจ๊ะนี่ ได้แต่ผักที่มาต้ม น้องแก้มเดี๋ยวก็เผ็ดแน่นอนเลยจ้ะ <coughs> ไป พี่โยก็ฉุนพริกนะจ๊ะ ขอโทษขออภัย FC นะ ดอกแค แก้มกินผักอะไรยัดเข้าไปเลยนะ
นะคะ หัวมันไม่เคยฉุนดอกหนู ต้มนาน
ตอนนั้นเนี่ยหนูกินหัวมันอร่อย
เออต้มมานานไง
มันอร่อยเชียว
เห็ดขมน้องแก้มทำอะไรกินยังนี่
ครับ
ต้มไว้ต้มใส่เกลือไว้
เมื่อคืน เฮ็ดวันนั้นเฮ็ดจะไป
น้ำมันแห้ง อืม
อร่อยแล้วจ้ะนี่ นานแล้วจะไม่ได้กิน ข้าวกับน้ำพริกผัก
ซื้อดอก เอากระเจียวมาไม่เห็นได้ใช้กินเลย
ไอ้กินยังไงกินกันจะหมดหรอ
ได้เยอะ
น้องแก้มกินผักเก่งเด้นี่ แต่ไม่มีผักแตงให้น้องแก้มเนาะ
มากินผักแก่เผ็ด
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าซับ หลายมันเผ็ด พริกปลาหม่อมเด้อล่ะ
เสียงอีหยังอ่ะ แม่เสียงอะไร
เขียด
มันเหมือนเสียงนี่เลย เขียดกินเหรอ ปะหัวมันอยู่ในปาก
กินข้าวเลยกินข้าว เอาหอยมาให้กินเลย
ยายให้เอามา หมีแพนด้าถือดอกไม้ หมีแพนด้าถือดอกไม้
ไปไหน
โยจะกินหมูทอดแก้เผ็ดมันน้องแก้มเลยเด้อจ้ะ
เฮ้ย ไม่เป็นน้ำมูกไหล แม่เพชรเป็นน้ำมูกไหลเลย
อืม
เพชรเป็นน้ำมูกไหล
อืม
เอามะเขือลื่นก็อร่อยจ้ะ
ลองบอกไปหาเพชรไปเลย
ว่าเขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรดูกระเจี๊ยบเนี่ย
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว
พี่โยก็แบบพี่โยก็เรียกแต่มะเขือลื่นนะจ๊ะ อ๋อแก้มกินข้าวมดเด้เนี่ย ป้าคิดว่าจะน้องแก้มจะกินข้าวไม่หมด
ไม่หมูอร่อย
อืมอร่อยอะไร
หมูอร่อยหมู
เออ อร่อยน้ำพริกผักตัวเองอร่อยหมู
มาสวกปลาพูเรื่องอย่างนี้
บ้านกำลังออกดอกเลยมะเขือ
แม่ ไปโรงเรียนใส่รองเท้าแตะนะ
ข้าวน้ำพริกผัก
โอเคไหม
อร่อยจริงๆจ้ะ
ใส่รองเท้าแตะไปนะ ไหนไหม
หืม
ใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนไหน
เออแต่อืม
มันเจ็บสูง มันมีทางว่าหนูถอดรองเท้าถุงเท้า จะใส่รองเท้าอันนี้มันก็ใส่ มันไม่เกินแต่
รีบกินเพราะเขาอิ่มแล้วกัน
นี่แหละค่ะอย่าด่วนคุยลูก
ไม่ถูกจะมาอีกแม่จ่ายตังค์แม่กินเมื่อก่อน
จ่ายตังค์ใส่
จ่ายตังค์ค่ะก็พอ
แซ่บแซ่บ แซ่บไหม มืดแล้วมืดแล้ว
แต่ถือว่าน้ำก็ไม่
อร่อยจะจับเนี่ย โอ้เดี๋ยวกินมาอะไรก็อร่อยเหมือนกันจ้ะ กับข้าวบานๆเองนะจ๊ะ ทำเองกินเองจ้ะ โอ้พากันอิ่มหมดแล้วจ้ะนี่เรียบร้อย น้ำพริกก็เหลือหลายนี่ เดี๋ยวเผื่อร้านๆเผื่อ
แล้วหนีมา
แมรี่อยากกินหรือว่าน้องหนิงกลับมาจากงานนะจ๊ะเขากะเช้า มากินอะไรอย่างงี้จ้ะ ก็จะให้น้องเกมกับน้องแดนช่วยเก็บไป
ครับอันนี้หมดยังอะครับ นะค่ะ
อะไร
จ่ายตังค์อีกแล้วหนู
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรวิธีการทำน้ำพริกผัดหมูของบ้านพี่โยแล้วก็มาพามานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า